Suzuki Swift นะครับผม 1.2 นะครับผม คันนี้ ลูกค้านำมาให้ตรวจเช็ครั่วนะครับ เพราะว่าอันนี้ลูกค้าเพิ่งไปเติมน้ำยาแอร์มาเมื่อ 30 มีนานะครับผม 30 มีนาปี 63 นะครับผม เมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับผม อันนี้ก็ มีเวลามาให้ช่างเจตรวจเช็คนะครับผม ก็เดี๋ยวจะทำการ ถอดตู้แอร์นะครับ ออกมาตรวจเช็คนะครับผม เราก็ทำการถอดชิ้นส่วนภายนอกก่อนนะครับผม ก็เอาแผงนะครับผม แผงคอนเดนเซอร์นะครับ ท่อนะครับ สายใหญ่และสายกลางนะครับ เอาออกมาล้างนะครับผม ดูสภาพแผงก่อนนะครับ ดำพอสมควรนะครับผม แล้วก็มีการอุดตันนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะถอดไดเออร์นะครับ อันนี้ก็ถอดนะครับไส้ไดเออร์ออกมาแล้วนะครับผมนี่ ดำเลยนะครับผม ก็ มันหมดสภาพแล้วนะครับ ไดเออร์นะครับ ก็ตามที่แจ้งบ่อยๆนะครับ ก็คืออายุการใช้งานเฉลี่ยแล้วประมาณ 30,000 กิโลเมตรนะครับผม อันนี้ก็แห้งกรอบนะครับผม เริ่มเป็นสี ไม่ไหม้แล้วนะครับผม ตัวกรองนะครับผม ก็ เริ่มตันนะครับผม เริ่มตันนะครับ แล้วก็ มีก้อนนะครับผม เริ่มเป็นก้อนแล้วนะครับผม น้ำมันคอมเริ่มเป็นก้อนนะครับ เริ่มมีการอุดตันนะครับผม อันนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ยังมองขาวๆอยู่นะครับ ยังมองทะลุอยู่ ส่วนใหญ่ช่างเจจะเจอแล้วคือ ดำไปเลยนะครับผม แทบจะไม่มีมองให้เห็นแสงนะครับผม อันนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนการล้างแผงนะครับผมก็จะเห็น ยุบยิบยุบยิบออกมานะครับผม แล้วก็ ท่อแอร์ต่างๆก็อยู่ตรงนู้นนะครับผม ล้างกันไปนะครับผม ล้างให้เอี่ยมนะครับ ล้างให้ อากาศถ่ายเทนะครับ วิ่งผ่านได้สะดวกนะครับ ถ่ายเทความร้อนกันนะครับผม แต่แอร์จะเย็นฉ่ำขึ้นนะครับ นี่ก็ล้างทำความสะอาดนะครับ ภายนอกนะครับ แล้วก็ล้างแผงนะครับ ล้าง ไส้กรองนะครับผม ล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็ยังมีจุดอยู่หน่อยหนึ่งนะครับผม ที่มันมีก้อนๆมาติดนะครับ ก็เลยเกิดจุดนะครับผม ก็เดี๋ยวรอแห้งอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ล้างด้วย 141B นะครับผมก็ จะนำไปประกอบคืนนะครับผม ต่อมาเราก็จะไปทำการรื้อแผงนะครับรื้อตู้นะครับโทษทีนะครับพูดผิดเดี๋ยวเราจะไปทำการถอดตู้แอร์นะครับออกมาตรวจเช็คนะครับถ้ารั่วก็ทำการเปลี่ยนนะครับผม นี่เราก็ ถอดนะครับฝาคอนโซลออกไปแล้วนะครับผมต่อมาก็เดี๋ยวจะ ถอดคานนะครับผม Suzuki Swift 1.2 นะครับผม ดูสภาพก่อนนะครับผม แล้วก็นำตู้แอร์นะครับ ชุดตู้แอร์ Cooling Unit นะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะนำตู้แอร์ไปเช็ครั่วนะครับ เรียบร้อยครับตู้ Suzuki Swift นะครับจุดประจำเขานะครับผม นี่นะครับผม ครับรั่วพุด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 นะครับ สองแถวล่างประจำนะครับผม ครับแน่บริเวณนี้นะครับผม เปลี่ยนตู้นะครับ ตู้วาล์วไดเออร์นะครับผมตอนนี้ไดเออร์ก็ประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่เราก็ประกอบนะครับทยอยประกอบนะครับผม ติดตั้งตู้เข้าไปแล้วนะครับ ตู้วาล์วนะครับไดเออร์เปลี่ยนแล้วนะครับผม แผงล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ล้างท่อขาวหมดนะครับผม เดี๋ยวเราไปประกอบด้านในต่อนะครับ ตอนนี้ ประกอบคานเข้าที่แล้วนะครับผม ประกอบคานเข้าที่แล้ว เหลือ เก็บน็อตนะครับต่อชุดกล่องต่างๆนะครับผมแล้วก็ประกอบ ฝาคอนโซลด้านบนนะครับผม เรียบร้อยกันไปครับสำหรับ Swift 1.2 นะครับผมวันนี้ก็ ทำการเปลี่ยนตู้นะครับล้างแผงคอนเดนเซอร์นะครับประกอบนะครับเปลี่ยนไดเออร์นะครับ ล้างท่อไล่น้ำมันใหม่นะครับผม น้องๆ flushing เลยนะครับวาล์วเปลี่ยนใหม่หมดนะครับผม นะครับ ใสๆนะครับผม เรามาดูค่าการทำงานกันนะครับ นี้เสร็จแล้วนะครับระบบตัดนะครับผมอันนี้ต่อ low pressure นะครับประมาณนะครับประมาณ 25 psi นะครับผม High pressure 150 psi นะครับผม เย็นเจี๊ยบนะครับ น้ำเกาะนะครับน้ำเกาะเป็นเส้นนะครับเนี่ย ดูอุณหภูมิกันครับ โอ้ แช่แข็ง นี่ก็จะเป็นอุณหภูมิแช่แข็งแล้วนะครับผม คราวนี้นะครับรถวิ่งมา80,000นะครับผม เกือบหลงนะครับ 81,987 กิโลเมตรนะครับผม ก็เป็นไปตามคาดนะครับว่าตัว Suzuki Swift นั้น จะมีปัญหาทางเรื่องตู้นะครับผมไม่ตู้ก็วาล์วนะครับสองอย่างนี้โรคประจำตัวเขานะครับผมแต่นี้ลูกค้า ตั้งใจมาอยู่แล้วว่าคาดว่าน่าจะตู้รั่วนะครับก็จัดการนะครับประเมินราคาในการแก้ไขเปลี่ยนตู้แอร์ให้นะครับผม ลูกค้าเลือกชุดตู้นำเข้านะครับผม ราคาเบาๆนะครับผม แต่คุณภาพคับแก้วนะครับเพราะว่า หนาวหนาวยันกกหูนะครับตอนนี้ นะครับผมลมออกนะผมลมที่วัดนะครับผมช่องลม 7.2 องศานะครับผม อุณหภูมิที่ผมนั่งอยู่นะครับผม 18.1 องศานะครับผม หนาวมากนะครับผม 18.6 แล้วนะครับผม โดดไปโดดมานะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้เอามือไปจับนะครับผมเซนเซอร์ก็จะจับว่าอุณหภูมิเราร่างกายเรานะครับ อันนี้นะครับผมทดสอบสุดทุกอย่างนะครับ กล้องอาจจะจับไม่ได้นะเพราะว่าเป็น จอ LED นะครับผม ทุกอย่างสุดนะครับโลสุดเลยนะครับพัดลม speed สุดนะครับผม หนาวมากนะครับ นี่หนาวไหมครับฝ้าขึ้นแล้วนะครับผมอันนี้เราไม่ได้เอาไปเป่า กระจกนะครับโน่นทางหลังก็ขึ้นนะครับ เรียบร้อยกันไปครับงานเปลี่ยนตู้นะครับถ้าเป็นตู้นำเข้าหรือตู้แท้นะครับ ทางร้านจะรับประกันงาน1ปีเต็มนะครับผมเท่ากันทั้งคู่นะครับ สินค้ามีปัญหางานประกอบมีปัญหา เคลมเปลี่ยนใหม่ทันทีนะครับผมไม่ว่าจะตัวตู้ Expansion Valve หรือแม้แต่กระทั่ง O-ring ใน1ปีนะครับใช้ไปเลยครับไม่จำกัดระยะทางนะครับ วิ่งเหนือล่องใต้เต็ม ตีมไปเลยครับผมเต็มที่ไปเลยนะครับ ถ้า O-ring ผมรั่วโอเคครับไม่ต้องเอาตังมาครับไม่มีตังแม้แต่บาทเดียวนะครับผม น้ำยาไม่ต้องออกครับค่าแรงก็ไม่มีนะครับผมเปลี่ยนใหม่ทันที ตู้มีปัญหาเคลมไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็หนาวจนสมองคิดไม่ออกแล้วครับผมยังไงก็ฝากร้านด้วยนะครับผม17 องศาแล้วที่ผมนั่ง ครับ PJ แอร์รถยนต์เชียงใหม่นะครับผมซ่อมแอร์เรามีประกันงานซ่อมนะครับ เน้นซ่อมจบนะครับเชิญกันได้นะครับผมแต่ขอ โทรนัดกันหน่อยนะครับผมบางทีช่างเจกำลังทำงานอยู่ อาจจะให้ทำเลยมันทำไม่ได้นะครับผมเพราะว่าช่างเจทำงานคนเดียวนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับ